โอ้เนื้อเนียนๆเด้งๆเลย
เด้งดุ่มเด้งดุ่ม
ลองหม่ำกันนะ โอ
อืม้
เนื้อแน่นมากนะเนี่ยคือแบบเนื้อแน่นเลยไม่เหลวนะคะ
พอเราราดกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนึ่งต่ออีกครับแต่ว่าใช้ตะเกียบรองด้วยนะครับ
โอ้โหนี่สอนละเอียดยังกระสอนอยู่ในคอร์สแบบเสียตังค์เลยนะคะเราก็จะเอาฝาโดมมาปิด
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำห่อหมกไม่ง้อใบตองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปขายได้ตั้งแต่ราคาถ้วยละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะคะขายออนไลน์ก็ได้นะเพราะว่ารูปลักษณ์แบบนี้ดูน่ารับประทานมากๆเลยหรือจะขายตามตลาดนัดต่างๆก็ถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะสูตรนี้กลมกล่อมไม่ต้องไปลองถูกลองผิดเองแล้วเราก็สอนเคล็ดลับระหว่างทางเยอะแยะมากมายต้องดูให้จบนะคะ
ซึ่งพริกแกงวันนี้เราจะทำขึ้นเองนะครับมาดูส่วนผสมของพริกแกงเลยครับอันดับแรกนะครับพริกแห้งครับสำหรับพริกแห้งนะครับเราจะใช้สองชนิดนะครับจะเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่แล้วก็พริกแห้งเม็ดเล็กนะครับตัวนี้นะครับกระเทียมกลีบเล็กครับกะปิเกลือ น้ำเปล่าในถ้วยนี้จะมีข่ากับกระชายนะครับสำหรับตัวกระชายนะครับให้เราทำการขูดเอาเปลือกออกให้หมดก่อนเลยนะครับ มะกรูดครับเราจะใช้แค่เปลือกอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตะไคร้ครับหลังจากที่เราดูส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็ไปลงมือทำกันได้เลยนะครับสำหรับวิธีการทำนะครับให้เราหั่นตัวพริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับหั่นเอาเม็ดออกเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่หั่นก็ฉีกเอาก็ได้นะครับแล้วก็เอาเม็ดที่อยู่ข้างในเนี่ยทิ้งได้เลยครับประมาณนี้นะครับแล้วก็พักใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ พอเรานำเม็ดพริกออกหมดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็นำไปแช่น้ำครับใส่น้ำให้ท่วมพริกเลยนะครับเราจะแช่ให้ตัวพริกมันนิ่มนะครับเพราะว่าเวลาปั่นเราจะได้ปั่นได้ง่ายครับเราก็นำพริกตัวนี้ไปแช่ไว้ก่อนได้เลยครับเดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังแช่พริกอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาซอยกระชายกันก่อนเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาซอยข่านะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาซอยตะไคร้กันนะครับ ต่อไปเราจะมาปอกเปลือกผิวมะกรูดกันนะครับฝานเอาบางๆครับเอาเฉพาะผิวมันมานะครับ แล้วก็มาหั่นให้มันชิ้นเล็กๆลงหน่อยครับ แล้วเราก็นำไปพักไว้ก่อนได้เลยนะครับพอเราแช่พริกจนพริกของเรานิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาปั่นพริกแกงกันเลยครับอันดับแรกนะครับใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่ลงไปครับตามด้วยพริกแห้งเม็ดเล็กนะครับ เสร็จแล้วใส่กระชายกับข่าครับ ตามด้วยผิวมะกรูดกับตะไคร้นะครับกระเทียมกะปิแล้วก็เกลือครับแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วทีนี้เราก็มาปั่นพริกแกงกันได้เลยครับ แล้วเราก็มากวาดผิวมะกรูดตะไคร้กระชายกับข่านะครับเอาลงไปครับแล้วเราก็ปั่นอีกรอบนึงปั่นให้ละเอียดได้เลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของพริกแกงที่เราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปทำห่อหมกกันได้เลยครับหลังจากที่เราทำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูส่วนผสมของห่อหมกกันเลยครับซึ่งส่วนผสมของห่อหมกนะครับเราจะแยกออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของน้ำกะทิราดนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของตัวห่อหมกกันนะครับทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัวน้ำกะทิราดกันเลยนะครับอันดับแรกครับให้เราเตรียมหัวกะทินะครับแล้วก็จะมีเกลือเป็นเกลือสมุทรก็ได้นะครับหรือเกลือป่นก็ได้นะครับแต่เราแนะนำว่าเป็นเกลือสมุทรดีกว่าครับแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วเดี๋ยวอัตราส่วนเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนโรยหน้าของตัวห่อหมกนะครับนอกจากน้ำราดแล้วก็จะมีใบมะกรูดครับเดี๋ยวเราจะมาซอยนะครับกับพริกมันแดงครับโรยหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ
Okay.
ต่อไปจะเป็นส่วนผสมของตัวห่อหมกแล้วนะครับซึ่งส่วนผสมของตัวห่อหมกนั้นวัตถุดิบหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเนื้อปลาครับแต่ว่าวันนี้เราจะใช้เนื้อปลาสองชนิดนะครับชนิดแรกก็คือปลาสีกุลครับเนื้อปลาตัวที่สองนะครับจะเป็นเนื้อปลาน้ำดอกไม้ครับไข่ไก่ แป้งสาลีอเนกประสงค์ผงปรุงรสรสหมูหัวกะทิแต่ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือพริกแกงที่เราปั่นไว้ครับส่วนตัวนี้จะเป็นผักรองก้นนะครับเราจะใช้เป็นกระหล่ำครับพร้อมกับใบโหระพาครับก่อนอื่นเราจะมาหั่นกระหล่ำกันก่อนเลยนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วทีนี้เราผ่าครึ่งได้เลยครับ ผ่าตรงใจออกด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็หั่นกระหล่ำให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ใช้กระหล่ำก็สามารถใช้เป็นใบยอแทนได้นะครับต่อไปจะเป็นการซอยใบมะกรูดนะครับให้เราเด็ดก้านออกก่อนนะครับคือให้เราพับครึ่งครับแล้วก็ดึงตรงก้านนี้ออกได้เลยนะครับ หยิบใบมะกรูดขึ้นมาเอามาเรียงซ้อนกันนะครับหั่นด้านที่เป็นแนวตรงครับเอาเข้าหากันครับอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วให้เราม้วนครับ พอม้วนได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาซอยใบมะกรูดกันครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาหั่นพริกมันกันนะครับสำหรับพริกมันให้เราตัดขั้วออกก่อนนะครับเราก็หั่นเป็นแว่นๆได้เลยครับ หั่นให้เป็นแว่นๆลักษณะประมาณนี้เลยนะครับวิธีการลวกกระหล่ำนะครับให้เราตั้งน้ำให้เดือดได้เลยนะครับพอน้ำเดือดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานำกระหล่ำที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับลงไปลวกได้เลยครับที่เราต้องลวกกระหล่ำก่อนก็เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่กระหล่ำดิบลงไปก่อนที่จะนึ่งนะครับกระหล่ำมันยุบตัวลงไปนะครับแล้วก็จะทำให้หน้าห่อหมกของเราไม่สวยนะครับใช้เวลาลวกไม่นานครับประมาณหนึ่งนาทีนะครับ พอเราลวกกระหล่ำครบหนึ่งนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็นำไปน็อกน้ำเย็นได้เลยครับให้เรานำกระหล่ำที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะครับมาน็อกใส่น้ำเย็นอย่างนี้ได้เลยครับ จนมันคลายความร้อนเรียบร้อยแล้วก็ให้เรานำกระหล่ำตัวนี้นะครับขึ้นไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำได้เลยครับเดี๋ยวต่อไปเรามาทำน้ำราดรอไว้เลยนะครับวิธีการก็คือให้เราใส่กะทิลงไปครับเราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะครับเสร็จแล้วให้เราใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปครับแล้วก็คนกะทิกับแป้งให้เข้ากันก่อนได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาตัดรสชาติด้วยเกลือครับ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆเลยครับ พอกะทิของเราเริ่มข้นแล้วทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับและนี่ก็คือพริกแกงที่เราปั่นไว้แล้วนะครับ
ทีนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะว่าตัวพริกแกงเนี่ยจะมีความเนียนละเอียดดีนะคะ นั่นก็เพราะว่าเราใช้เครื่องปั่น Marvel เอ็กซ์ เซเว่น in วัน นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นที่แรงไม่พอนะ มันจะปั่นเครื่องแกงไม่ได้ละเอียดแบบนี้นะคะ เผลอๆปั่นไม่ไหวเลยด้วยซ้ำเนาะ แต่ว่า Marvel เอ็กซ์ เซเว่น in วัน เนี่ยเชฟแว่นใช้มานานแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามเชฟแว่นมานานแล้วก็คงจะรู้ว่าเราใช้แทบจะทุกคลิปเลยจริงๆเนาะ
ใช้ทำหมูเด้งด้วยนะครับทำหมูบะช่อด้วยทำลูกชิ้นเราก็ใช้ตัวนี้ทำไส้กรอกเราก็ใช้ตัวนี้ทำสลัดผักเราก็ใช้ตัวนี้
คือสามารถใช้ได้ถึง เจ็ด ฟังก์ชันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบดสับปั่นหั่นตีแป้งคั้นน้ำผลไม้ สไลด์ผักต่างๆ ทำได้หมดในเครื่องเดียวเลยค่ะ ที่สำคัญคือความแข็งแรงนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตรงข้างล่างของเครื่องนะคะ จะมีจุ๊บที่ติดอยู่เนาะ นี่เห็นไหมคะว่าตอนที่ยกขึ้นมาจะได้ยินเสียงดังปุ๊บเลยนะ นั่นก็เพราะว่ามันดูดเอาไว้แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะว่าเวลาที่ปั่นเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเลยนะคะว่าเครื่องมันนิ่งมากๆเลยนะ มันจะไม่สั่นคลอน เราไม่จำเป็นต้องมาใช้แรงกดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เครื่องปั่นซื้อครั้งเดียวเจ็บแต่จบนะคะ ไม่ต้องไปแบบซื้อเปลี่ยนบ่อยๆทุกปีอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ตามเชฟแว่นได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะ เราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ตามไปสั่งซื้อกันได้เลย
เครื่องเดียวคุ้มสุดๆครับรับประกัน
ใช่แล้วก็ใช้ยาวนานมากๆนะคะ อันนี้เชฟแว่นใช้มาเกือบสองปีแล้วนะ ยังไม่มีอะไรบุบสลายเลยนะ
ไม่มีงอแงด้วย
ที่สำคัญถ้าซื้อตอนนี้นะคะ เขารับประกันมอเตอร์ให้ถึงหนึ่งปีเต็มๆเลยละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวห่อหมกกันเลยค่ะ โดยที่เราจะใช้ปลาสองชนิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวใส่เนื้อปลาไปก่อนนะครับอันนี้เราจะใส่เป็นปลาสีกุลลงไปก่อนครับ
ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะปรับไปใช้เป็นพวกปลากายก็ได้นะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องขยับราคาขายขึ้นไปอีกนิดนึงเนาะ
แล้วก็ตามด้วยปลาน้ำดอกไม้ครับ
ถ้าเกิดว่าเครื่องปั่นของใครนะคะ ไม่ใช่ Marvel เอ็กซ์ เซเว่น in วัน อย่าใส่ทีเดียวเยอะๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมันจะหนืดแล้วปั่นไม่ออกเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจาก Marvel เอ็กซ์ เซเว่น in วัน เนี่ยมีรอบในการปั่นถึง
สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ
อือหือ เพราะฉะนั้นก็เลยปั่นไหวนั่นเองนะคะ อ่ะจะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ เดี๋ยวจะให้เชฟแว่นเนี่ยลองปล่อยมือดูนะคะว่าไม่ต้องกดเครื่องไว้เลยนะ แต่ปั่นด้วยเบอร์แรงเนี่ยตัวเครื่องก็ไม่สั่นไม่เขย่านะคะ เห็นไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้เชฟแว่นไม่ได้ใช้มือจับเครื่องเลย แต่เครื่องไม่สั่นเลยนะคะ คือแน่นหนามากๆนะคะ หลังจากที่เนื้อปลาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาทยอยใส่พริกแกงกันเลยค่ะ
เดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังปั่นเนื้อปลากับพริกแกงนะครับเราจะทยอยใส่หัวกะทิลงไปด้วยนะครับยังไม่ต้องใส่หมดทีเดียวนะครับให้เราทยอยใส่นะครับนี่เราใส่ไปนิดนึงก่อนเพราะว่าจะทำให้เราปั่นพริกแกงกับเนื้อปลาได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับ เรายังไม่ใส่กะทิทั้งหมดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตัวกะทินะครับมาผสมกับแป้งแล้วก็มากวนกับตัวเนื้อปลาอีกรอบหนึ่งครับพอเราปั่นเนื้อปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นำมาใส่อ่างผสมที่เรารองด้วยน้ำแข็งหรือน้ำเย็นจัดนะครับ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับห่อหมกของเราดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับเราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปด้วยนะครับวันนี้เราใช้เป็นสีตัวนี้ครับแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับวิธีการก็คือใส่สีลงไปนิดเดียวพอนะครับ
เราจะไม่ใช้สีน้ำนะคะ เพราะว่ามันเจือจางนะคะ ใส่ไปแล้วก็ดูไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่นะ เราจะใช้เป็นสีผงเอานะคะ ซึ่งปริมาณที่ใส่เนี่ยบอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปในสีผสมอาหารนะครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันก่อนเลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับ แล้วทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ
แล้วเราก็พยายามคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาเนี่ยเข้ากันดีนะคะ ทีนี้หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่าทำไมถึงต้องใส่สีผสมอาหารด้วย ย้ำอีกครั้งว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้แบบใส่พริกแกงเยอะๆไปเลย เพื่อให้สีมันแดงสดก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่พริกแกงเยอะๆเพื่อเอาสีสวยๆ มันก็อาจจะได้ผลตามมาก็คือว่ามันจะได้รสชาติที่เผ็ด ก็อาจจะทำให้ขายได้กับคนบางกลุ่มเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบใช้พริกแกงที่พอดีนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันนิดนึงเนาะ รสชาติมันจะไม่เผ็ดเกินไป ก็ทำให้เด็กทานได้ วัยรุ่นทานดีนะคะ ผู้สูงอายุก็ยังพอทานไหวจะได้ไม่แสบคอเกินไปนั่นเองค่ะ
หลังจากที่เราคลุกเคล้าจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมานวดด้วยมือกันนะครับ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะมีความรู้สึกว่ามันจะเริ่มหนืดๆมือนะครับ อันนี้คือยังเหลวอยู่นะครับ ระหว่างที่เรากำลังนวดอยู่นะครับ เราก็จะใส่กะทิสลับกับแป้งไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวห่อหมกของเรามีความเนียนมากขึ้นด้วยนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครทำขายในราคาที่แบบราคาสูงนิดนึงเนาะ ชิ้นละ สามสิบสี่สิบ อะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่แป้งนะคะ แต่อันนี้เราจะขายในราคาประหยัดนะ ถ้าเกิดใส่แต่เนื้อปลาอย่างเดียวมันก็จะแบบได้เนื้อค่อนข้างน้อยนะคะ เนี่ยก็ทยอยใส่แบบนี้นะคะ ค่อยๆใส่ไปเนาะ สลับสลับกันไปค่ะ
พอเราขยำไปเรื่อยๆจนมันเริ่มหนืดมือแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่ไข่กับผงปรุงรสรสหมูกันเลยนะครับ ที่เราใส่ไข่ลงไปเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มความนุ่มให้กับตัวเนื้อห่อหมกของเรานะครับ
นี่เป็นผงปรุงรสรสหมูแบบไม่เค็มนะคะ
อันนี้ช่วยเพิ่มรสชาติตัวเนื้อห่อหมกของเรานะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใส่ผงชูรสเพิ่มสักนิดหน่อยก็ได้นะสำหรับคนที่ทำขายนะคะ สังเกตดูว่าเราไม่ได้ใส่เครื่องปรุงประเภทที่เป็นซอสหรือเป็นของเหลวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมอะไรก็ตามนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้เพิ่มความเหลวเข้าไปในเนื้อของห่อหมกนะคะ ก็จะปรุงด้วยเครื่องปรุงที่เป็นผงเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะตักบางส่วนนะคะ แล้วก็ไปเข้าไมโครเวฟประมาณสักสามนาทีนะคะ เพื่อที่จะลองชิมดูนะคะว่าได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วหรือยังนะคะ ถ้าขาดเค็มก็สามารถที่จะเพิ่มเกลือลงไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ติดหวานนิดๆก็เพิ่มน้ำตาลทรายลงไปได้นิดหน่อยค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้แอบเติมความหวานลงไปนิดหน่อยนะคะ ด้วยการเพิ่มน้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เพิ่มสีผสมอาหารลงไปอีกนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นเนาะโอเคค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็เตรียมเอาไปหยอดใส่กระทงกันได้เลยค่ะ
ต่อไปเราจะตักห่อหมกของเราใส่ถุงได้เลยนะครับ เทคนิคในการกรอกห่อหมกใส่ถุงให้ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ นั่นก็คือให้เพื่อนๆหากระปุกหรือกระบอกทรงยาวๆอย่างนี้มานะครับ แล้วก็เอาถุงใส่เข้าไปในกระปุกนี้นะครับ ครอบออกมาประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตักห่อหมกมาครับ นี่หยอดลงไปอย่างนี้เลย
เพราะว่าตัวห่อหมกอ่ะมันมีความหนืดมากนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำแบบนี้เนี่ย ตักเข้าไปได้แค่อันเดียวนะ <laughs> มันก็จะเริ่มติดแล้วมันก็จะเหนอะหนะไปหมดเลยนะคะ ก็ทำแบบนี้ก็จะประหยัดเวลามากขึ้นแล้วก็ทำได้ง่ายค่ะเราจะไม่ได้ทำทีเดียวแบบเป็นถุงใหญ่ๆนะเราจะทำเป็นถุงเล็กๆหลายๆถุงนะคะสำหรับบางคนที่อยากไปหยอดขายที่ตลาดเลยนะคะมันก็จะดีตรงที่ว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นเราทำสดๆใหม่ๆมันก็จะดูน่ารับประทานนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำอยู่ที่บ้านนะคะไม่มีหน้าร้านเนาะขายทางออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะเวลาที่มีลูกค้าสั่งนะเราก็สามารถที่จะหยิบเอามาขายได้ทีละถุงนะคะ
แล้วเราก็ยกถุงออกมาอย่างนี้ได้เลยครับ
นี่ก็พยายามรีดๆเอาเนื้อห่อหมกนะคะให้มาอยู่ข้างล่างนะแล้วก็มัดปิดข้างบนเท่านี้นะคะก็สามารถนำไปแช่เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะก็เก็บไว้ได้นานเป็นสัปดาห์เลยละค่ะแต่ว่าความเย็นต้องถึงนะ
ต่อไปเราจะมาจัดใส่ถ้วยกันเลยนะครับ และสำหรับวันนี้เราจะใช้ถ้วยเบอร์ สี่สามศูนย์หก ครับ ซึ่งถ้วยตัวนี้เราหาซื้อได้ที่แมคโครนะครับ
แต่ว่าถ้าที่แมคโครเนี่ยมันจะราคาสูงนิดนึงนะคะก็แนะนำว่าอาจจะต้องไปหาซื้อจากพวกร้านขายส่งแก้วพลาสติกนะคะซึ่งจะราคาประหยัดกว่านะถ้าเกิดอยากประหยัดประหยัดจริงๆนะก็สามารถที่จะใช้เป็นกระทงใบตองก็ได้นะคะ
ให้เรานำกระหล่ำที่เราลวกไว้นะครับเอามาใส่ที่ก้นถ้วยนะครับ
อาจจะทำเป็นสองแบบนะคะก็คืออาจจะใส่เป็นกะหล่ำปีซอยล้วนๆอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะคะหรือว่าเราอาจจะใส่กะหล่ำปีแล้วก็ใส่เป็นใบโหระพานะคะลงไปรองที่ก้นถ้วยสักหนึ่งใบนะคะมันก็จะช่วยเพิ่มความหอมขึ้นได้ และอีกหนึ่งแบบนะคะก็คือว่าเราจะใช้เป็นใบโหระพาล้วนๆเลยในส่วนของใบโหระพาเนี่ยเราไม่ได้ลวกไว้ก่อนดังนั้นเมื่อเรานำไปนึ่งนะคะพวกผักสดเนี่ยมันจะยุบตัวลงนะดังนั้นเราจะต้องใส่ให้พูนขึ้นมาเลยนะคะให้มันฟูเหนือจากขอบเลยนะเผื่อให้มันยุบตัวค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็นใบยอก็ได้เช่นกันนะก็นำใบยอไปหั่นให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะแล้วก็นำไปลวกน้ำก่อนนะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะขมเกินไปนะคะน้ำหนักของตัวห่อหมกนะคะหลังจากที่ผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้ำหนักรวมนะคะจะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กรัมนะคะเราต้องการจะทำให้ได้ สามสิบ กระทงเนาะดังนั้นเราก็จะใส่กระทงละประมาณ หกสิบห้า กรัมนะคะซึ่งน้ำหนัก หกสิบห้า กรัมเนี่ยไม่รวมน้ำหนักผักแล้วก็น้ำหนักของกระทงนะคะคือเราจะเอาผักพร้อมกับกระทงเนี่ยขึ้นไปชั่งก่อนนะคะบนตาชั่งเนาะแล้วก็เซตศูนย์ค่ะหลังจากนั้นก็จะบีบลงไปนะคะเพื่อให้ได้น้ำหนัก หกสิบห้า กรัมเนาะตอนแรกมันจะดูแบบไม่สวยนะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะเอาช้อนมาปาดๆนะคะวิธีการในการที่เราจะเกลี่ยด้านหน้าให้ดูน่ารับประทานนะคะเราจะนำช้อนเนี่ยไปจุ่มลงในน้ำทุกคนจะมองเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันดูแบบมันๆก็คือเราหยอดน้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ติดช้อนมากเกินไปเนาะนี่แล้วเราก็จะใช้ด้านหลังช้อนนะคะมาเกลี่ยๆแบบนี้นะโอ้โหนี่สอนละเอียดยังกระสอนอยู่ในคอร์สแบบเสียตังค์เลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆนะเอาให้เกิน หนึ่งพัน ไลค์เลยนะเพราะว่าเนี่ยสอนแบบหมดเปลือกจริงๆนะทุกเคล็ดลับทุกขั้นตอนจริงๆนะคะอ่าก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ
พอเราใส่ห่อหมกจนเต็มซึ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็นำไปนึ่งได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าใส่ให้มันแน่นเกินไปนะครับ ให้มีช่องว่างให้ไอ้น้ำมันขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวห่อหมกของเราจะไม่สุกได้นะครับสำหรับวิธีการนึ่งนะครับ ให้เราตั้งน้ำให้เดือดอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวห่อหมกของเรามาวางไว้ครับ พอเราวางตัวห่อหมกไปแล้วนะครับทีนี้เราปรับไฟให้เป็นไฟกลางครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเกินไปนะครับเดี๋ยวตัวห่อหมกของเราเวลาสุกมาแล้วหน้ามันจะพรุนจะดูไม่สวยได้ครับสำหรับรอบแรกนะครับเราจะนึ่งเป็นระยะเวลาประมาณสิบห้านาทีนะครับแต่ว่าให้เหลืออยู่แค่สองนาทีสุดท้ายนะครับให้เรานำตะเกียบมาครับแง้มฝามาอย่างนี้นะครับแล้วก็นึ่งอย่างนี้ไปจนครบเวลาสิบห้านาทีได้เลยนะครับ
การที่เราต้องแง้มไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อให้ไอ้น้ำเนี่ยมันระบายออกมาบางส่วนก่อนนะ แล้วก็ให้ความร้อนนะคะ ที่อยู่ในซึ้งเนี่ยมันค่อยๆลดตัวลงนะคะ ถ้าเกิดว่าครบ สิบห้า นาทีปุ๊บอยู่ๆเราเอะอะเปิดเลยเนี่ย ตัวห่อหมกมันจะยุบตัวแล้วมันก็จะแฟบนะคะ มาเปิดฝากันเลย นี่ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ยกออกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาราดด้วยกะทินะคะ เป็นกะทิที่เราได้เอาไปตุ๋นไว้แล้วในช่วงต้นนะคะ
พอเราราดกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะนึ่งต่ออีกครับแต่ว่าใช้ตะเกียบรองด้วยนะครับ
ทีนี้ต้องขอสารภาพนิดนึงนะคะ ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนที่เราราดกะทินะคะ เราลืมโรยใบมะกรูดและก็พริกมันไปนะคะ <laughs> เราเพิ่งมาโรยตอนนี้นะ นี่ตกแต่งด้วยพริกมันแบบนี้นะคะ โดยปกติแล้วสีของพริกมันนะคะ ก็จะเป็นตัวที่แยกชนิดของผักที่ใส่อยู่ข้างล่างนะคะ อย่างเช่นเป็นสีแดงข้างล่างก็อาจจะเป็นกะหล่ำปีถ้าเกิดว่าเป็นพริกเขียวนะคะ ข้างล่างก็อาจจะเป็นใบยอหรือว่าเป็นใบโหระพาก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาวางพักไว้บนตะแกรงแบบนี้ได้เลยค่ะ พอเราพักไว้จนกระทั่งห่อหมกของเราอุ่นแล้วนะคะ เราก็จะเอาฝาโดมมาปิด ซึ่งตัวฝาตัวนี้นะคะ จะมีความพิเศษมากเลยเนาะ ก็คือมันจะปิดค่อนข้างแน่นนะ แล้วก็มันจะมีเหมือนกับเป็นสลักยื่นออกมาอย่างนี้นี่นะคะ ก็จะทำให้คนที่ซื้อไปทานนะคะ ก็จะเปิดรับประทานได้ง่ายนั่นเอง
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห่อหมกแบบไม่ห่อใบตองของเราครับ
ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันก่อนดีกว่าค่ะ
จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสองบาทยี่สิบเก้าสตางค์ครับ
ทำออกมาได้ทั้งหมด
ทำออกมาแล้วได้ทั้งหมดสามสิบชิ้นนะครับ
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าได้ สามสิบเอ็ด ชิ้นนะ เพราะว่าชิ้นแรกอะเราทำแล้วลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ามันพอดีแล้วหรือยังอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งอันนั้นอะก่อนที่เราจะชั่งนะคะ ก็ตีว่าทำได้แค่ สามสิบ อันละกันนะคะ เราสามารถที่จะขายได้ตั้งแต่อันละ สิบห้า บาทหรือ ยี่สิบ บาทก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดขาย สิบห้า บาทเนี่ยเราจะขายได้
สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
อืมซึ่งต้นทุนแค่ สองร้อย กว่าบาทนะก็หมายความว่าได้กำไรเนี่ยเกือบเท่านึงเลยนะคะ
ใช่ครับ
เวลาที่จะไปทำเองจริงๆก็อย่าลืมไปคำนวณใหม่ทุกครั้งด้วยค่ะ เอาล่ะทีนี้เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้จะบอกให้ได้เวลาชิมแล้ว
เนื้อปลาแบบเด้งมาก
นี่เดี๋ยวตากล้องจะชิมให้ดูเหมือนกันนะคะ โอ้เนื้อเนียนๆเด้งๆเลย
เด้งดุ่มเด้งดุ่ม
ลองหม่ำกันนะ โหเนื้อแน่นมากนะเนี่ย
อืม
คือแบบเนื้อแน่นเลยไม่เหลวนะคะ เห็นไหม แน่นมากค่ะ โอเค หม่ำพร้อมกันนะคะทุกคน หนึ่ง สอง สามเชฟจิมรับเป็นไงบ้างคะ
เนื้อเนียนมาก เพราะว่าตัวพริกแกงของเรานะครับ ปั่นโดยเครื่องปั่น Marvel X เซเว่น in วัน นะครับ ทำให้ตัวเนื้อพริกแกงของเราเนี่ยเนื้อเนียนมากเลยครับ
อืม คือเนี่ยอยากจะให้เห็นเนื้อข้างในเนี่ยเห็นไหมเหมือนเค้กเลยอ่ะ แบบมีความนุ่มเนียน คือจะบอกอย่างนี้นะคะ ปกติเวลาทำพริกแกงนะคะ หลายๆคนจะต้องใช้วิธีตำเอา เนื่องจากว่าเครื่องปั่นเนี่ยมันแรงไม่พอ มันจะทำให้ตัวพริกแกงเนี่ยมันไม่เนียนละเอียดเนาะพอเอามาทำแบบเป็นห่อหมกเนี่ยมันจะยังบาดคอเวลาทานนะคะ
อือฮึ มันจะมีแบบพวกอะไรนะ แง่งๆของพวกตะไคร้อะเป็นเส้นๆนะ
อ่าใช่ใช่แต่อันเนี้ยคือ
ไม่เลย
ใช่ คือถ้าเกิดว่าคุณทำในจำนวนเยอะๆ คุณมานั่งตำไม่ไหวหรอกเนาะ แขนล้าแย่เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากได้รูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะ ก็ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ ซึ่งเราก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปแล้วนะ ก็ตามไปดาวน์โหลดรูปไปใช้ได้ฟรีเลย เราอนุญาตให้ใช้ได้ฟรีนะคะ ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนทำอาหารกับเชฟแว่นนะคะ ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยละค่ะ อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้มสิบอย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ และล่าสุดก็คือคอร์สแซนด์วิชพารวยนะคะ ที่จะพาเพื่อนๆทำครีมแซนด์วิชมากกว่า สิบ ชนิด แล้วก็ทำแซนด์วิชมากกว่า ยี่สิบ รูปแบบ รับรองเลยค่ะว่าคุ้มอย่างแน่นอน
และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำเมนูอะไรให้ดูก็คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ